สวัสดีค่ะ
ไม่จบ
อัดใหม่ค่ะ ต้องมาอัดใหม่นะคะ เนื่องจากเมื่อกี้มีเสียงออดหรือกิ่งไฟไหม้อะไรสักอย่างในมหาลัย
อืมออกหมดเวลาค่ะเพื่อน
ค่ะออดหมดเวลานะคะ นี่เราจะมารีวิวกันอีกแล้วให้ดู เอ่อคือแนทจำแนทกันได้ไหมที่เคยมารีวิวให้ เมื่อคืนนางสั่งไปสี่กล่องแล้วนางก็ไปกิน นางอัดสี่ซองเลย เนื่องจากนาง
วันละสี่ซองเช้า
เออเนื่องจากนางไม่ได้พักผ่อน
เช้าสองเย็นสอง
เพราะว่านางเล่นละครเวทีของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะเล่นวันที่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวไปฟังนางนะคะ แล้วก็ฟังนางด้วยเรื่องที่นางทาน D10plus แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็เมื่อเช้าทานมาสองซองนะคะ ก็คือช่วงนี้ต้องอัดสี่ซอง เช้าสองแล้วก็ก่อนนอนสองเพราะว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆช่วงนี้ ซ้อมละครเวทีของมหาลัยก็เล่นวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันค่ะ
บัตรเท่าไหร่คะ
บัตรมหาลัยก็ถ้านักศึกษานะคะ ก็คนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถ้าคนนอกก็คนละสองร้อยบาทค่ะ ต้องจองบัตรด้วยนะคะ เพราะว่า คนแน่นค่ะ
พูดได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ค่ะนี่ก็คือสาวสวยของเรานะคะ ที่ทาน D10 Plus หนักกว่าใครเพื่อนเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเที่ยวนะคะฝากไปถึงคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ ใครที่ชอบไปเที่ยวอะนะคะ
สวัสดีค่ะ ถึงจะเที่ยงคืนแต่ก็ทานนะคะ ดีเทนพลัส
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ขาวใสเด้อ
ไม่ ค่ะ นี่แล้วก็ไม่โทรมด้วย
ไม่โสมนะคะ ส่วนหน้าใสอย่าลืมนะคะ
ส่วนถ้าเกิดอยากหน้าขาวใสนะคะ เติมร่องลึกนะคะ
เซต เอ
V shape นะคะ
่อเซตหน้าใสระดานะคะ
รัดดาใบตันหยงนี่ นี่คือแม่ค้าเจ้าของแบรนด์ของเรานั่นเองนะคะ เอ่อครีมมีอย.นะคะ
มีอย.
ไม่ปลอมไม่แพ้นะคะ
รับรองนะคะ ไม่ประหลอดแล้วก็ส่วนใครที่กรอบนะคะ
อร่อยอร่อย
ก็ เอ่อก็อะไรดีวะ
ก็
โรคจิต
ใครที่ก๊อปอ่าฝากถึงหน่อยนะคะ คนที่ไปเจอระดาใบตันหยงเนี่ย ไม่ไม่ได้ชื่อระดาใบตันหยงแต่ว่าแพ็กเกจทุกสิ่งอย่างครีมอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย อย่าไปหลงซื้อนะคะ เพราะว่าเขาก๊อปปี้เรานะคะก๊อปปี้เพื่อนเราคนนี้นี่เอง
อืมเขาก๊อปปี้เรา ของเขาไม่รู้ว่าของแท้ไม่ของแท้แต่เขาก๊อปปี้เรา
ซึ่ง ใช่ ก็ขอให้บาปนั้นคืนสนองนะคะ ขอให้เป็นเส้นเลือดอุดตันในเส้นเลือดนะในใน
นิสัยเสีย
เอาให้แนทให้แนทพูดให้แนท
สมองนะคะแล้วก็ ขอให้เอ่อขนจมูกยาวถึงคางนะคะ
พูดได้
แล้วก็ขอให้คิ้วร่วงหนึ่งข้างนะคะ ถ้าทำแบบนี้
หอยดังแหม่ม
นิสัยไม่ดีเลยห้ามก๊อปนะคะ รู้ไหมคะ
นิสัยเสียไม่มีสมอง
จำไว้นะคะอย่าไปก๊อปใครเขาอีกนะคะ
ไม่มีสมอง่เลยไม่มีสมองเลยก๊อฟของเราไม่มีสมอง
ใช ค่ะจบไปแล้วนะคะ การแช่งนะคะ แล้วกลับมาที่ดีเทนพลัส นะคะ ก็เป็นคนตลกอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ยิ่งทานดีพัทยิ่งอารมณ์ดีค่ะเอ้ยดีเทนพัทค่ะพูดผิดเห็นไหมคะ
ดีพัท
ดีเทนพัทนะคะยิ่งทานยิ่งอารมณ์ดีนะคะเห็นไหม แก้มระเรื่อค่ะโดนตบมาค่ะ พอดีว่ามีปัญหากับทางมหาวิทยาลัยนิดหน่อยนะคะ
อย่า
ก็
เกลียดหน้ามึง
เออ <laughs> แบลอยากแบลแบบเออสงสัยเหมือนกันว่าทำไมคนใน Socialcam เวลาแบบสวัสดีค่ะ
จับต้องจับผมต้องแบบ
ก็แบบ วันนี้แบบอยู่ๆก็มีสปา
เอ้ยไอ้บอก
พอพอ
โอเคโอเค
เกลียด
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่เทนพันนะคะ แล้วก็ระดาใบตันหยงนะคะ ก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ